อ่าสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ForexFusion ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟประจำวันนะวันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับก็จะ ไปกุมภาละนะครับ แป๊บเดียวอีกไม่กี่วันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ แนะนำตัวกันก่อน ใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเนาะแล้วก็อยากทำได้แบบนี้วิเคราะห์ได้แบบนี้มองกราฟได้ประมาณนี้ นะครับทำอย่างไรเนาะ ง่ายๆครับ เข้ามาที่ช่อง ForexFusion นะครับ จากนั้นไปที่คลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งละกัน ไปที่คำอธิบายด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่า ตัวนี้ครับ ผมได้มีการจับลำดับวิธีการเรียนรู้ให้แล้วนะครับ เป็นแปดเป็นแปดเนื้อหาหลักนะครับ แล้วก็ อีก หก เนื้อหาเนี่ยเป็น ความรู้ที่จำเป็นต้องต้องมีในการที่เราจะเทรดด้วย Harmonic ให้มัน ให้มันครบเครื่องว่างั้นเถอะ โอเคเนาะไปเรียนไปเรียนซะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูคลิปบทวิเคราะห์ประจำวัน เพื่อเพิ่มความ เข้าใจแล้วก็เพิ่มมุมมอง ให้มันเป็นปัจจุบันถูกไหม คือแน่ๆล่ะไอ้ pattern เนี่ยมันไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีเนี่ยมันก็เหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันต่างออกไปคือวิธีการที่เรามองกราฟในแต่ละวัน ในแต่ละวันแล้วก็ในแต่ละเดือนแต่ละปีด้วย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสภาวะของตลาด โอเคนะครับแต่การจับวัด pattern ต่างๆเนี่ยมันเหมือนเดิมอยู่แล้ว โอเคนะครับ แต่ว่าจุดที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะมันจะไม่เหมือนกัน โอเคเนาะมันจะมีการปรับเปลี่ยนตามตลาด นะครับ ถัดมาครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะสมัครสมาชิกนะครับ Subscribe รับบทวิเคราะห์ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีการสอนเพิ่มนะครับ ให้คลิกที่คำว่าสมัครนะครับ มีทั้งหมด สาม ระดับเนาะมี ห้าสิบ สามร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ ทุกคนอ่านเพิ่มได้นะว่าสมมติเราซ้ำเก้าร้อยเราได้อะไรบ้าง นะครับ แต่ที่แน่ครับถ้าเก้า เก้าร้อย บาทกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่ามันจะมีห้องสำหรับแบบนี้ครับ เป็นห้องที่พูดคุยได้นะครับ ห้องสำหรับดาวน์โหลดเอกสารนะครับในการที่เราจะเรียนรู้เห็นไหมครับ มี อี ดับเบิลยู Guideline มีสไลด์ Harmonic มี สามสี่ห้า อี ดับเบิลยู อ่าแล้วก็รวมคลิปสอนนะครับ ซึ่งคลิปนี้สำหรับสมาชิกเท่านั้น นะครับ ห้องตรวจการบ้าน นะครับอ่า แล้วก็มี online classroom ในการสอนกัน โอเคนะครับอ่าสำหรับบทวิเคราะห์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ วันนี้วันที่ สิบเก้า เนาะ เห็นไหมครับก็ส่งไปละประมาณนี้ นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เวลาเรา เวลาเรารับบทวิเคราะห์ไปเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าให้วางออเดอร์ตามนะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องศึกษาหน่อยครับ เช่น ทำไมภาพนี้ผมถึงมองว่ามันเป็นตัว ตัว alternate shark pattern อย่างเงี้ยครับ shark มันวัดยังไงอย่างเงี้ยครับ ลองจับ Fibo ตามดูซิ ทำไมทำไมถึงตีกรอบโซนนี้ โซนนี้มันมีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะผมสอนไว้แล้วเรียบร้อย นะครับ ก็คือดูเนื้อหาตัว แปด คลิปหลัก แล้วก็ หก คลิปรองเนี่ยดูให้เสร็จแล้ว ดูให้มันเสร็จสรรพเนาะดูเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาดูก็มารับบทวิเคราะห์ต่อวันประกอบ ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ย มีความเข้าใจในการเทรด Harmonic มากยิ่งขึ้น โอเคนะครับอ่าทีนี้ถัดมาครับสุดท้ายครับฝากเพจของพี่ชายผมด้วยนะครับของพี่แม็กเนาะ The Trader สำหรับใครที่เทรดด้วย Harmonic Pattern อยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่สำหรับใครที่เทรด Elliott Wave อยู่นะครับแล้วก็ต้องการแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เขาเรียกนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่มีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าก็ทักเข้าไปในเพจของ The Trader นะครับแล้วก็ ทักเข้าไปในเพจเนาะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเนี่ยเขาจะแจ้งเงื่อนไขนะครับในการเข้าห้อง Discord ให้เรานะครับก็จะเป็นเรื่องของ แชร์ไปที่หน้า Face แล้วก็แคปส่งเข้ามาในแชทอย่างเงี้ยครับอพอทำเสร็จเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาจะดึงเรามาห้อง Discord นะครับแล้วก็มีห้องกลุ่มด้วยแหละอ่ะ ห้อง Discord เนี่ยที่ทุกคนจะเรียนรู้ฟรีเนี่ยในเกี่ยวกับตัว Elliott Wave เนี่ยประมาณนี้นะครับห้องของพี่แม็กเนาะ พี่แม็กเขาได้สอนเกี่ยวกับ Elliott Wave ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Impulse Diagonal Zigzag Flat นะครับ Triangle Combination แล้วก็ Fibonacci ที่จำเป็นในการที่เราจะที่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้ในการเทรดด้วย Elliott Wave ถูกไหมครับอ่า พวก Divergence ต่างๆ การ Hedging การดู Overbought Oversold เงี้ยครับเป็นเนื้อหาอื่นๆ พี่แม็กก็สอน สอนไว้ด้วย เยอะนะครับไม่ธรรมดานะเห็นของฟรีอย่างนี้นี่ ถ้าเอาไปขายคอร์สนี่ก็หลายบาทเหมือนกันนะหลายตังค์กันนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำเสมอครับของฟรีและดีเนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไว้อย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นความรู้ครับติดตัวเรา โอเคไหมอ่า เห็นของฟรีเนี่ย อ่ามองข้ามเนี่ยไม่ได้นะบางทีของฟรีเนี่ยดีเท่าของ ของแบบที่จ่ายตังก็มีนะอ่าต้องลองเปิดใจเรียนรู้ดูนะครับโอเค เราเข้าสู่คลิปวิเคราะห์กราฟกันดีกว่า นะครับอันดับแรกเนี่ยไปดูดอลลาร์กันเลยดีกว่า ดอลลาร์เนี่ยหลังจากที่มันเด้งจากโซนที่ผมบอกบอกว่ามันมีโอกาส rebound เนาะอ่ะก็เด้งขึ้นมาละ นะครับตอนนี้ดอลลาร์เนี่ย มาถึงโซนที่มันเป็นโซน pullback นะครับถ้าภาษาผมตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น pullback zone ทำไมถึงเรียก pullback ก็คือแต่ก่อนเนี่ยโซนนี้มันเป็นโซนแนวรับถูกไหมราคาลงมามีแรงซื้อกลับ ราคาลงมามีแรงซื้อกลับทีนี้ปรากฏว่ามันเบรกลงมาได้ ชุดนี้จากที่มันเป็นแนวรับมันจะกลายเป็นแนวต้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์มีโอกาสที่จะย่อตัวที่บริเวณนี้ นะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวที่บริเวณนี้นะครับแล้วประกอบกับบริเวณนี้มันมี supply นะครับมี supply zone ด้วยอ่ะเนี่ยแท่งเนี้ย supply อันนี้ก็ supply นะครับ มี supply zone อยู่บริเวณนี้เพราะเนี่ยดอลลาร์มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลง นะครับหรือว่าย่อตัวลงไม่รู้อ่ะคือจะลงต่อหรือว่าอาจจะย่อมาที่แถวๆนี้แล้วขึ้นต่อ โซนนี้หรือเปล่าอ่ะไม่รู้แต่ที่แน่ครับดอลลาร์มันจะโซนนี้ให้ระวังมันจะย่อ ทีนี้พอดอลลาร์มันย่อปุ๊บ นะครับมันจะกดดันให้ราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้น นะครับอ่ะมาดูทองคำตอนนี้เป็นไงบ้าง อ่ะทองคำเนี่ย เมื่อคืนเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันก็ เหมือนรถไฟเหาะ นะครับแต่ แต่นักเรียนของเราเนี่ยก็ ถือต่อไปครับตราบใดที่ยังไม่หลุด speed line เส้นเนี้ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นเส้นกดอ่ะ นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดเราก็ถือต่อไปครับเมื่อคืนเห็นไหมครับราคาเนี่ย ดันขึ้นมาถูกไหมดันขึ้นมาปุ๊บก็ไม่ผ่าน สีอื่นดีกว่า สีแดงนะครับเนี่ยราคาราคาเนี่ยมันดันขึ้นมาปุ๊บจากโซนนี้นะครับโซนนี้มันคือ demand นะครับ ในแปดชั่วโมงจะเห็นชัดมากอ่ะมาดูครับ อ่ะนี่นี่นี่แท่งนี้ แท่งนี้คือ demand zone เห็นไหมครับหรือ เอช ดี ซี zone ก็ว่ากันไปเนี่ยคือเนี่ยเห็นไหมครับ มันลงมาแตะที่ เนี่ยปลายไส้ของแท่งเนี่ย นะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใคร scalping เก็บสั้นๆอ่ะก็ได้ครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับท่านก็เก็บไปประมาณ กี่จุดล่ะ เก็บไปประมาณพัน พันหนึ่งร้อยห้าสิบจุด มาก็ไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับมา สำหรับ scalping เนาะโอเค ทีนี้ตอนนี้ หน้างานมองยังไงนะครับอันดับแรกก็คือยังถือหน้า sell อยู่ นะครับเลื่อนตัว stop loss ลงมาที่ swing high นี้ นะครับเพราะว่าอะไรครับชุดนี้มันเก็บ ที พี หนึ่ง ของภาพตัว bad pattern แล้วมันมีสองกรณีครับคือถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมันลงมาชน ที พี ของ Harmonic แล้วเนี่ยดู Harmonic นะครับนี่แบบนี้ถูกไหม อ่าทีเนี้ยเราวัด ที พี เนาะ ที พี ของ Harmonic เนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยสองเป้านะไอ้เป้าเนี้ยผมเพิ่มไว้เฉย ถ้าสมมุติว่ามันลงมาชนที่เป้าแรกนะครับ แล้วทีเนี้ยมันกลับขึ้นไปเลยเนี่ยแบบนี้นะครับมันจะมองได้ได้มันมองได้หลายแบบอะนะครับแบบแรกก็คือว่า มันชน สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยถือว่าเป็นการจบ pattern แล้วคือจบการเล่นในใน setup นี้แล้วโอเคไหมแล้วถ้ามันขึ้นต่อนี่ก็ถือว่าไม่แปลก ก็คือเราสามารถมองได้ว่าเอ้ยมันจบ cycle แล้วนะอะไรเงี้ย โอเคไหมเนี่ยเหมือนทองคำตอนนี้มันลงมามันลงมาชนที่ สามสิบแปดจุดสอง แล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ยก็ถือว่าเก็บเป้าแรกของ Harmonic ไปแล้วเพราะเนี่ย ถามว่ามีโอกาสขึ้นต่อไหม มีครับก็คือเป็น pattern อื่นไปแล้วอะคืออาจจะมองว่า pattern เนี่ย จบไปแล้ว เนี่ย จบไปแล้วจบไปตั้งแต่มันชน สามสิบแปดจุดสอง แล้วอะไรเงี้ย โอเคไหมหรืออีกเคสหนึ่งก็คือยังไม่จบ มองไปที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด คือเป้าสอง ต่อ แบบนี้ได้ไหม ได้เหมือนกันครับ แล้วเราจะเอาอะไรตัดสิน เส้นนี้ไงตราบใดที่ยังไม่หลุด speed line เส้นนี้นะครับ ผมก็ยังมีมีมองว่ามันมีโอกาสลง นะครับ มันก็ยังมีโอกาสลงอยู่ เนาะจนกว่ามันจะเบรกได้ละกันนะครับ และผมก็มีการปรับนะครับ เอส แอล มาไว้ที่ Swing High นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเบรกชุด trend line นี้แต่ยังไม่เบรกทำ high แต่ยังไม่ทำ high high ก็คือ ยังไม่ชน เอส แอล อ่ะ ก็ยังมองว่ามีโอกาสลง นะครับ โอเคเนาะมันอาจจะขึ้นมา sideway ออกข้างแบบนี้ แล้วลงต่อมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็มีนะ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นแผนก็เลยประมาณนี้ นะครับ ที่ทำไว้เนี่ย ที่ทำไว้แบบนี้นะ ลูกศรสีดำเนี่ย ก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นมาโซนนี้ ซึ่งโซนนี้มันเป็น คิว เอ็ม นะ ใน time frame เล็กๆเนี่ย ประมาณสัก อ่าห้านาที อ่า ประมาณ ห้านาที หนึ่ง นาทีประมาณนี้มันเป็น คิว เอ็ม เพราะเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นมา test ข้างบนนี้นะครับ แล้วลงต่อหรืออาจจะลงมาเลย นะครับว่ากันไป โอเคเนาะ เอาเป็นว่า ผมยังถือหน้า sell อยู่ละกันนะครับ แล้วก็เลื่อน เอส แอล มาไว้ที่ประมาณ หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับตราบใดที่ราคาเนี่ยยัง break high นี้ไม่ได้ ผมก็ยังโฟกัสหน้า sell อยู่ นะครับ แล้วโซนสีเทาเนี้ย เป็น supply นะครับ แล้วก็เป็น คิว เอ็ม ด้วย ราคามีโอกาสขึ้นมา test นะครับ ส่วนใครจะเก็บสั้นอ่ะผมว่าโซนนี้น่าสนใจครับ ถ้าจะ sell เก็บสั้นนะ โอเคนะครับ ตัดขาดทุนก็เมื่อหลุด หนึ่งแปดสองศูนย์นะถ้าใครมาเล่น โซนนี้นะครับ ก็หลุด หนึ่งแปดสองศูนย์ก็ cut ละ โอเคเนาะอ่ะทองคำก็แผนประมาณนี้ครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ ระบบเทรด นะ อ่าก็คือถ้าลงต่อก็ลุ้น หกสิบเอ็ดจุดแปด เลยนะครับ ก็คือที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆเนี่ย โอเคเนาะอ่ะถัดมาครับมาดูฝั่งของคริปโต currency บ้างนะครับ ส่วนตัว ADA เนี่ยหรือ ADA เนี่ยยังไม่มีสัญญาณอะไรให้เราเข้าเทรดนะครับ ยังไม่มีสัญญาณอะไรให้เขาเราเข้าเทรดเลย เอ่อแต่ที่แน่ครับโซนนี้ก็น่า sell ครับ โซนนี้น่า sell โซนนี้น่า buy ครับ โอเคไหมอ่ามีโซนหน้า sell กับหน้า buy ทำไมถึง ถึงมองว่าข้างบนเนี่ยมันน่า sell เราอ่าเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมัน ทำ lower low แล้วถูกไหมคือโครงสร้างมันเสีย นะครับ โครงสร้างมันเสียถูกไหม อ่า เห็นไหมพอเราดูเนี่ย low ยก low ยก low ยก เห็นไหม low ยกหมดเลย อยู่ดีคืนดีเป็นไงครับอ้าวทำ low ที่ต่ำลงซะงั้น แสดงว่า แสดงว่าอะไรครับ Dow Theory ของการที่มันจะเป็น up trend เนี่ยมันเสีย นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือมันเสียทรงละนะครับทรงของขาขึ้นเนี่ยมันเริ่มแบบ มันเริ่มแปลกๆละอะไรเงี้ยครับ มีโอกาสก็เลยมองว่ามีโอกาสลง ถ้าราคาไม่หลุด low นี้นะ แล้วฟอร์มขึ้นมานะครับอ่ะผมอาจจะหาจังหวะในการ sell ลงไป แบบนี้นะครับ โอเคไหมอ่าแผนนะ อันนี้คือแผน แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับ คือเราไม่รู้ว่าเขาจะกลับขึ้นมาข้างบนให้เรา sell หรือเปล่านะครับอ่าหรือว่ามันจะลงมาเลย โอเคไหมเดี๋ยวรอให้เขา break break ชุด high นี้ก่อนนะครับ break high นี้ก่อนเพื่อเป็นการ confirm ว่ามันจะมันจะไม่ไหลลงต่อ คือจะได้ไม่เสียเวลามาวาดกราฟไม่ใช่นะครับ แต่ที่แน่รู้แล้วครับ รู้อยู่แล้วว่าต้อง sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้อง buy ตรงนี้ โอเคเนาะที่เหลือรอแค่ pattern ครับ รอแค่พฤติกรรมของราคาเมื่อมันเข้าใกล้โซนนะครับอ่าไปดู bitcoin บ้างนะครับ bitcoin เนี่ยอ่าส่วนตัวนะครับยังรอ sell อยู่ เอ้ยรอ buy อยู่ที่ราคาประมาณ สี่ศูนย์สองศูนย์ห้า นะครับโดยเงื่อนไขของตัว Bat Pattern นะครับ ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดงนะง่ายๆครับ ETH ก็มาทรงเดียวกันกับ Bitcoin เลยนะครับ รอ buy ที่ราคาประมาณ สองศูนย์ศูนย์ เอ้ย สองเก้าเก้าห้าจุดหนึ่งสาม ตรงเนี้ยนะครับ ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดงครับ ฟอร์มลงมาในรูปแบบของ Bat Pattern นั่นเอง กาล่าครับ ไปแล้วครับ แพ้นะครับ ถือว่าชุดนี้อ่ะก็ cut ไปขาดทุนนะครับ เอาไม่อยู่ละ ทีเนี้ยพอมันลงต่อแบบนี้ทำไงต่อครับกาล่า ก็ไม่มีจุดเล่นแล้วครับนะ เพราะว่าโซนนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันกลับจริงๆอ่ะสมมติว่ามันกลับตัวเนาะ มันกลับตัวที่โซนนี้จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะฟอร์มให้เราเห็นอีกทีหนึ่งครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรารอจังหวะพฤติกรรมราคาที่มันเป็นประมาณนี้ที่โซนสีเทาแล้วกัน แต่ที่แน่ผมจะยังไม่เล่นในจังหวะแรกแบบนี้ ตัวเนี้ยยังยังไม่เล่นจังหวะแรก โอเคนะ Litecoin ครับ Litecoin เนี่ยถ้าจริงๆเนี่ยรอโซนเนี้ย Litecoin ยังลงมาไม่ถึงเลยนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยโซนไหนบ้างที่น่า buy คือโซนนี้ครับของ Litecoin อ่ะถ้ามันขึ้นมาเราก็ sell ถ้าลงล่างเราก็ buy ครับ แต่ถามว่าตอนนี้มี pattern ไหมอ่ะยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีรอก่อน มานาข้ามครับแซนนะครับอืมเอาอยู่เปล่านะครับ ไม้สองนะครับออเดอร์ที่สองครับ เปิดถัวแล้วนะครับลุ้นครับว่าจะขึ้นถึงเป้าลุ้นว่าจะขึ้นได้ไหมดีกว่าอ่าลุ้นว่าจะขึ้นได้ไหมดีกว่า หรือว่าจะลงมาอ่าลงมาโดนตัวที่เราจุดที่เราจะต้อง cut loss นะครับอ่ะว่ากันไปตามระบบครับผิดทางก็คือผิดทางครับ <laughs> ไม่รู้จะโกหกไปทำไมอ่าส่วนชิบะนะครับอ่าราคาก็ใกล้จะถึงจุดที่น่า buy แล้วนะครับนี่ราคาตามนี้เลยนะฮะตามนี้ตามนี้เลย ตัดขาดทุนเมื่อหลุดเส้นสีแดงโซลูน่าครับลงไม่ถึงลงไม่ถึงโซนที่ ที่จะรอ buy หมายถึงว่ามันลงไม่ถึงเนาะมันเด้งก่อน เพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมรอดูทรงมาก่อน คือถ้ามันขึ้นไปเลย ผมก็จะยกเลิกการเทรดนี้ทิ้งนะครับ แต่ถ้ามันแบบยึกยักยึกยักเนี่ยนะครับ คือไม่ไม่ไปไหนเลยยึกยักยึกยักออกข้างเนี่ย ก็ยังจะวางออเดอร์ทิ้งไว้นะครับ ที่ราคาประมาณ หนึ่งสามสามจุดสี่ศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งจุดห้าเก้า โดยประมาณครับ ส่วน XRP นะครับ ฟอร์ลงมาในรูปแบบของตัว Bat Pattern ครับ ผมจะรอ buy ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองสาม เนาะ BNB เอ่อ BNB เดี๋ยวนะ BNB จุดที่หน้า sell ใช่ไหม มีจุดนี้ครับ จุดที่หนึ่งอ่ะกรอบนี้เลยครับ แล้วแต่มันเลย มันจะขึ้นหรือลง วัดได้ไหมอ่า ได้อยู่นะครับ อ่า ได้อยู่ ชุดนี้วิ่งลงมานะครับ เด้งพัก สามสิบแปดจุดสอง ย่อ ถ้าพัก สามสิบแปดจุดห้าสิบ ดีจบเท่าไหร่ครับ แปดสิบแปดจุดหก นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ย อ่ารอ sell ที่ราคาประมาณ ห้าร้อยอ่ะถ้วนๆเลย อ่าห้าร้อยถ้วนๆครับ ถ้า ถ้ามันขึ้นมานะ แต่ถ้ามันหลุด low นี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็ให้ยกเลิกการ การมองการ sell ที่จุดนั้นทิ้งไปเลย หรืออาจจะเป็นให้ยกเลิกการเทรดด้วยฟอร์มของ bat ทิ้ง โอเคไหมครับ คือถ้ามันเบรกลงมาอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่ bat แล้วใช่ไหม เราก็ต้องยกเลิก การเทรด แบบนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วค่อยดู การฟอร์มตัวใหม่ นะครับ ค่อยดูการฟอร์มตัวใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ คือพอมันหลุดมันหลุดหัว A ลงมาเนี่ยนะครับ มันอาจจะฟอร์มเป็น ฟอร์มเป็น shark ก็ได้แบบนี้ครับ โอเคไหมอ่ามันอาจจะเกิดเป็น shark pattern แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมบอกว่าถ้าหลุด low เนี้ยนะครับ ก็คือให้ยกเลิก แผนในการที่จะ sell ตรงเนี้ยออกไปก่อน นะครับ เพราะว่าโอเคเรารู้ว่าโซนนี้เป็นโซน sell ก็จริง แต่ถ้าราคามันวิ่งขึ้นมาแล้วมันไม่มีพฤติกรรมของ pattern อ่ะ มันจะเบรกไปเลย คือมันจะไปเลยอ่ะ นะครับ โอเคเนาะ เนี่ยเหมือนสมมติว่ามันเบรกลงมานิดนึงเนี้ยแล้วมันพุ่งมาเงี้ย ผมจะไม่ sell นะ เพราะว่ามันไม่มี pattern โอเคไหม เนี่ยเนี่ยสมมติว่ามันเบรกลงมาแล้วมันลงมาได้แค่เนี้ย ไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ยมันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ shark ละ มันเป็น C point ของ shark ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะ C point ของ shark ต้องอยู่ในช่วงนี้ แต่ราคาเป็นครับลงถึงไหมลงไม่ถึงโซนเนี่ยแล้วมันดีดตัวขึ้นไปเนี่ยแบบนี้ครับ มันจะไม่มี pattern รองรับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ sell ที่ ที่ราคาเนี่ย โอเคเนาะมันดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะ คือง่ายๆ BNB ตอนนี้เรารู้แค่ว่ากรอบบนเนี่ย sell กรอบล่างเนี่ย buy แต่ pattern เนี่ยมีไหม มีอยู่แล้วล่ะ มีอยู่แล้ว pattern เนี่ยมีคืออันเนี้ย อ่าคือ bat ครับ pattern มีคือ bat ตรงนี้ แต่ประเด็นคือมันจะต้องไม่หลุด low นี้นะ อ่า ถ้า sideway ออกข้างยังไม่หลุด low เนี้ยโอเค โอเคได้แล้วขึ้นมา sell นะครับประมาณนี้ ตัวไหนอีกครับมาดูเหรียญเหรียญ Bitkub บ้างนะครับ Bitkub เนี่ยเหมือนเดิมครับ อธิบายเหมือนเดิมมาหลายคลิปแล้วนะครับ หลังจากที่ราคาเบรกสี่ร้อย ได้เนาะมันยืนเหนือ สี่ร้อย ได้นะครับ ผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้านะ เดี๋ยวมันจะย่อนะครับราคาก็เริ่มซึมๆลงมาเนาะพระเอกของเรามาอีกแล้วครับตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นกดเส้นนี้นะ ราคาก็ยังลงต่อครับ ฟังให้ดีนะตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นกดเส้นนี้ ราคาก็จะลงต่อครับ เช่นมันอาจจะขึ้นมา test เส้นนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ลงต่อนะครับแล้วก็ sideway ออกมาออกข้างมา test เส้นนี้ไม่ผ่านก็ลงต่อนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวนะ เอาแบบสวยๆเลยนะครับ รอ buy รอเข้าดีกว่า รอเข้ารอช้อน รอเข้าซื้อที่ราคาประมาณ สามสองห้า สามศูนย์สาม ประมาณนี้ สวยครับ น่าเข้า โอเคไหมเนี่ยราคา สอง ราคาเนี่ยน่าเข้ามากนะครับ เพราะว่ามันจะไปตรงกับ Key Level ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Trend Line คิว เอ็ม แอล D point ของ Alternate Bat นะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค หมดแล้วนะครับ หมดแล้วสำหรับบทวิเคราะห์ประจำวันในวันนี้นะครับ อืม ทองคำก็มือเหมือนจะมีแรงซื้อกลับไป เอามาดู time frame ย่อยนิดหนึ่ง ถ้าเรามาดูใน time frame ย่อยเนี่ย ในในชุดของ ห้า นาทีนะจะมีโซนนี้นะครับ ที่มันเป็นโซนของ คิว เอ็ม เนี่ยครับ มี pattern หรือเปล่า ไม่สวยละ เพราะว่ามันหลุด low เห็นไหม ติ่งเนี่ยครับ มันต่ำกว่า แบบนี้เริ่มไม่สวยละนะครับ เดี๋ยวรอรอดูอีกชุดหนึ่ง คือเขาอาจจะอาจจะย่อแบบนี้แล้วขึ้น แบบนี้หรือเปล่า อ่า อย่างน้อยต้อง สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ก็จะเป็น bat pattern พอดี ประมาณนี้นะ เนี่ย อ่า ก็ ก็สามารถ อ่า เข้าไป scalping เล่นสั้นๆใน ใน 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 ในฟอร์มนี้ได้ โอเคไหม คือหมายว่าถ้าคุณเทรดสั้นอยู่แล้วเนี่ย เทรด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า อยู่แล้วเนี่ย อ่า จุดนี้น่าเล่น จุดนี้น่าเล่นนะครับ ทีนี้ถ้าเบรกก็มาเล่นอีกทีก็คือโซนนี้ เนี่ย โอเคไหม โซน โซน โซนข้างบนเนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ย โซนข้างบนเนี่ย น่าเล่น โอเคไหมอ่ะก็คือหน้า sell สองโซนแหละ โซนนี้ โซนที่สอง โซนหนึ่ง โซนสอง คือถ้าคุณเป็นคนเทรดหนึ่งนาทีห้านาทีเนี่ยสองโซนนี้ครับ หน้า sell โอเคไหมสองโซนนี้ครับ หน้า sell แต่ถ้าคนคุณเป็นคนที่เทรดระยะกลางนะครับ ระยะกลางก็คือ เอ็ม สามสิบ เอช วัน เอช สี่ อย่างเงี้ยครับ อ่า เราก็จะไม่เข้าละนะครับ พวกเนี้ยคือ อยู่ที่คุณเลยแล้วกันอ่ะอาจจะเป็นจุดเติมไม้หรือเปล่า เติมไม้ sell ประมาณนี้แบบเติมไม้ sell เพื่อลงไปข้างล่าง ประมาณนี้ นะครับ อืม ประมาณนี้ฮะ อืม โอเคเนาะเพราะฉะนั้นผมยังถือหน้า sell อยู่ในกรอบสีเทานั้นเนี่ย นะครับ ผมอาจจะเข้าไปเติมก็ได้เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งโอเคไหมถ้ามันน่าเล่นอ่ะผมอาจจะ เอากำไรในส่วนนี้นะครับ เข้ามาคำนวณหลอตแล้วก็มา bet ใน ในชุดด้านล่างเนี่ย นะครับหมายความว่าถ้ามันชน stop loss ผมทั้งหมดปุ๊บผมจะเสมอตัว ก็คือไม่ได้อะไรเลย <laughs> แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราคิดว่า ออเดอร์เรามันดีอยู่แล้วมันปลอดภัยอยู่แล้ว เราไม่อยากเติมความเสี่ยง ก็ไม่ต้องไปเข้าก็ไม่ต้องเข้าไปเล่นครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปเล่นก็ปล่อยมันเลย นะครับ ก็ปล่อยไปเลยตราบใดที่ยังไม่หลุด speed line เส้นนี้ครับ ราคาก็ต้องบอกว่ายากครับขึ้นยาก ครับ แต่ถ้าเบรกได้นี่ก็ ไปเขาเรียกว่าเบรกได้นี่ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกัน โอเคเนาะอ่าหวังว่าท่านจะ happy ครับกับการแชร์มุมมองนะครับ เติมความรู้กันทุกวัน นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ